สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันที่ 21 เมษายน 2566 ฤกษ์งามยามดีแล้วแหละ ตูนกัดตั้งใจจีไปไหว้ศาลหลักเมืองเนาะ เทโยแค่แค่กับวัดพระแก้วนั่นแล้วแหละ ง่ายยาเดินทาง นั่งรถไฟใต้ดิน มุดดินมุดดินลงมา ขึ้นมาฮะโร้ย ถึงซะแล้ว กัดนั่งรถตุ๊กตุ๊กต่อแล้วแหละเนาะ ขามีนั่นไม่ไกลที แต่ว่าแดดร้อนจะวาดปะยามนี้ ก็ต้องนั่งรถตุ๊กตุ๊กพะนี่แล้วแหละ จีได้ไม่ร้อนเนาะ ผ่านวัง ผ่านวัดโพธิ์ ละกัดผ่านกระทรวงกลาโหมด้วย และตึกเขางามๆ เนาะ และก่อนตูนก็เรียนอยู่ตำนี้แหละ ไม่ได้มานานแล้ว มาถึงแล้วแหละ ศาลหลักเมือง ต้องมาไหว้เนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคล ในช่วงที่ดวงเมืองเปลี่ยนพันนี้เนาะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่เขาตั้งศาลหลักเมืองด้วย แรก 241 ปีที่แล้วแหละ ก็ตั้งใจจีมาไหว้ขอพร แล้วก็ขอพรให้เมืองเราเนาะ เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป อยากจิให้เศรษฐกิจจิได้ฟื้นฟูเนาะ เราจิได้ทำมาหากินกันคล่องๆ เนาะ กัดทะแลแหละว่าหลังจากนี้ ดวงประเทศไทยจิเป็นพะไหนเนาะ วันนี้กัดมาไหว้เพื่อทุกคนแล้วด้วย พะไหนพะไหนกัดขอให้ทุกคนยังแต่สิ่งที่ดีๆ เข้ามาในชีวิตเนาะ ถือว่าวันนี้ได้มากราบไหว้ศาลหลักเมือง สถานที่ที่บรรจุดวงชะตาของเมืองเอาไว้เนาะ ตูนก็ดีใจมากๆ ที่ได้มาถึงวันนี้ แล้วก็พอเราไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จก็ลาลอบแวะตรงนี้แล้วแหละ วัดโพธิ์ วัดโพธิ์หรือว่าวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเนาะ ชื่อเต็มๆ ของเขา วัดนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องนวดแหละ นี่มาแลท่านวดท่าฤๅษีดัดตน แล้วก็มาไหว้พระนอนเนาะ พระพุทธไสยาสน์ พระนอนองค์ใหญ่แล้วแหละสูเอ้ย ใหญ่จริงๆ ไม่รู้จิถ่ายพันไหนให้ได้เต็มองค์ ก็ได้เท่านี้แหละ